สวัสดีพี่น้องป้องปายครับผมสุผู้คู่คน หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมได้เกริ่นไว้ว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่สิเฮ็ดโม่ไฟหน้าให้เบิ่ง มาถึงมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี Color Color today very good โคมนี่สิเป็นโคมของตัว S นะครับนี่ผมโม่มาแล้ว 2-3 รอบแล้ว ตอนนี้มันอยู่หน้าตาแบบนี้ แต่หน้าตาที่แท้ของมันคือเป็นแบบนี้เลย ก่อนที่สิโม่มาก็สิเป็นของเกรด S ของ DMAX 2020 นะครับ ก็จะเป็นไฟธรรมดา อันดับแรกผมก็สิทำการอบโคมนะครับ อบโคมไฟหน้าให้กาวมันร้อน มันจั่งสิแกะง่าย ตู้อบก็บ่ต้องสงสัยครับ อีสาน DIY DIY เต็มที่อยู่แล้ว ตู้อบก็ลังกระดาษนี่แหละครับ เอาเครื่องฮีตกันเนี่ยครับ ปืนเป่าลมร้อนนี่แหละมาทางมัน แล้วก็หันดากโคมใส่นะครับ อย่าหันหน้าโคมใส่ ฝาปิดก็นี่นะครับ หม้อนี่แหละตั้งไว้ เราหันดากโคมใส่ ถ้าหันหน้าโคมเดี๋ยวหน้าเลนส์มันสิเปื่อยนะครับ อันตราย ผมสิตั้งเวลาไว้ 10 นาทีครับ สิอบทิ้งไว้นี่ โอเคครับ 10 นาทีผ่านไปรวดเร็ว ก็ก่อนสิเริ่มงานกับของร้อนนี่ก็อย่าลืมใส่ถุงมือกันนะครับเด้อ ก็ค่อยๆแงะออกครับ การอบนี่เฮ็ดให้ความร้อนมันทั่วทั้งโคมครับ แล้วเราก็จั่งมาจี้ทีละจุดแล้วก็ค่อยๆแงะออกครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาอันนี้เป่าอย่างเดียวเลย เราสิได้เป่าหลายรอบ ซั่วมันสิร้อนส่ำๆกันหมดนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการอบก่อน สำหรับไผที่อยากเฮ็ดงานลักษณะนี้นะครับ ผมแนะนำว่าอันดับแรกให้มีเครื่องมือให้ครบนะครับ เครื่องมือเจาะ เครื่องมือตัด เครื่องมือทุ่นแรงเกี่ยวกับเจาะตัดนี่ขอให้มีครับ พวกสว่าน พวกจิ๊กซอว์ พวกอิหยังจั่งซี้ เพราะว่าถ้าเกิดเครื่องมือบ่ครบนี่ เฮ็ดไปเฮ็ดมางานมันสิบ่เดินครับ มันไปฮอดหม้องยากยากมันสิตัน คิดบ่ออก มันสิได้ใส่สอบปุ๋ยมาหาผมเดะ ก็ที่สำคัญก็เครื่องมือล่ะครับ งานซุมื้อนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มแงะไปทีละนิดทีละหน่อยครับ หม้องที่เป็นกาวนี่ ผมสิบ่ดึงให้มันขาดออกจากกันนะ ผมสิเอามีดตัดออกก่อน เพราะว่าเพื่อให้กาวน่ะมันดีดกลับคืนไปอยู่ทั้งสองฝั่งคือเก่า เวลานั้นผมก็สิได้ใช้กาวชุดเก่านี่ล่ะ อบให้มันร้อนแล้วก็ประกอบขึ้นไป บ่ได้ใช้ บ่ได้เปลี่ยนกาวนะครับ นี่ อันนี้ลักษณะนี้ ลักษณะโคมเก่าที่ผมแต่งไว้ อันนี้ผมแต่งมา 2 เทื่อเด้นี่ อันแบบนี้คือแบบที่ 2 ที่ผมเฮ็ด แบบแรกนี่เป็นรูปตัว C ไฟเดย์ไลท์มัน อันแบบที่ 2 แก้ใหม่ ผบ.อยู่บ้านเพิ่นบอกว่ามันโหดโพดแบบนั้นว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดใหม่ให้มันเป็นจั่งซี้ เอาพองามว่าซั่นนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเปิดอันแบบนี้ให้เบิ่งก่อนที่ผมเฮ็ดไว้ครับ ไฟเป็นลักษณะใด ประมาณนี้ครับ นี่คือสิเป็นเดย์ไลท์ เอาบัดนี้ อันนี้ที่ผมแต่งไว้ครับ อันนี้ก็สิได้รื้อออกหมดแล้วครับซุมมื้อนี้สิ ตัดถิ้มเกือบหมดพู้นแหละเพราะว่า ของตัว2020นี่รู้สึกว่ารายละเอียดในโคมสิหลายเสียเหลือเกิน อันดับแรกนี่ ต้องย้าย ไฟ ปกติไฟมันสิอยู่เบ้าหม้องไฟหม้องหั้น ถ้าเกิดเราสิก๊อปเป็นหน้า2020นี่ ไฟสิอยู่หม้องหั้นบ่ได้ครับเพราะว่าถ้าเราสร้าง daylight ขึ้นมา ถ้าไฟโปรเจคเตอร์มันยังวางอยู่หม้องหั้น daylight สิบังโปรเจคเตอร์ไฟสิส่องบ่ตกถนนนะครับ มันก็เลยต้องย้ายขึ้นมาอยู่มุมบน แล้วก็การที่ย้ายไฟขึ้นมาอยู่มุมบนมันสิเฮ็ดให้ หน้ามันโหดขึ้นมาทันทีเพราะว่า คือจั่งคนหน่วยตาอยู่เทิงๆอยู่ยามมันสูนอยู่ครับ โอเคครับผมก็สิใช้ การยึดจากด้านบนก่อน อันนี้เหล็กนี่เป็นเหล็กฉากนะครับแข็งแรงอยู่ เพราะว่า ผมบ่อยาก ให้เห็นน็อตยึดลงไปข้างล่างอีกที่จริงถ้ายึด4จุดก็สิดีครับเพราะว่ามันจั่งสิบ่ได้สั่นเนาะ อันนี้ก็ผมคิดว่าน่าสิบ่สั่นนะเพราะว่าเหล็กก็แข็งอยู่ ที่นี่ อันนี้เป็นการ จำลองแบบครับ ก็สิผมสิจำลอง จากการใช้กระดาษมาตัดแปะๆเบิ่งก่อนว่า ผมสิเฮ็ดไปทางใด อันนี้ใช้เวลาเฮ็ดโดนอีหลีครับ3มื้อเพราะว่ามันเป็นโคมตัวแรกที่ผมเฮ็ดลักษณะนี้มันยังคิดบ่ออกว่าผมสิใช้วัสดุอิหยังเฮ็ดส่วนใด มันก็เลยต้องคำนวณไปเรื่อยๆ อันนี้คือที่ผมคำนวณไว้ครับ ก็สิประมาณนี้ชิ้นนี้หม้องหั้นชิ้นนั้นหม้องนี้ก็พอให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็จั่งสิเอากระดาษเนี่ย ไป วัดกับแผ่นอะคริลิกแล้วตัดเป็นชิ้นออกมาที่เราชิ้นงานจริงที่เราสิเอานะครับ หลังจากนั้นผมก็ ตัด สำหรับ ตรง daylight ผมใช้อะคริลิกขุ่นนะครับ อะคริลิกใสขุ่น มาตัด แล้วก็ตรงนี้ ตรงกาบตรงนี้ผม ตัดอะคริลิกใส่เพื่อที่สิขยับ daylight มันสิเริ่มจากมันบ่ได้เริ่มจากขอบสุดนะครับ ผมเบิ่งจากสายตาที่คำนวณมาใน โคมของตัวท็อป มันจะมีส่วน เขาเอิ้นหยังอะความหนาของตัวนี้ มันสิหนากว่าของตัวธรรมดาผมก็เลยต้องเสริม อะคริลิกเข้าไปแล้วเพื่อที่ขยับ daylight เข้ามาให้มันรับกับโค้งมันพอดี ก็เลยได้ประมาณนี้ครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้ความร้อนเป่าแล้วก็ดัดให้มันเข้ารูปเข้าทรงมาแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ อีกชิ้นนี้ มันเป็นชิ้นข้างในอีกชิ้นหนึ่ง ก็ ใส่เข้าไปเพื่อให้สวยงามครับชิ้นนี้ ถ้าสิบ่ใส่มันก็สิเบิ่งโล่งโพดครับ มันต้องใส่ให้มันเต็มครับ ครับ เดี๋ยวผมสิลอง วางให้เบิ่ง ว่าเป็นรูปเป็นร่างลักษณะใด เนี่ยครับ ลองวางตาไปแล้ว ห่าลางคนว่า เอ้า สมาคือตาออปติมัสแท้ว่าซั่น แม่นบ่ ออกทรานส์ฟอร์เมอร์ตั่วบัดนี้ใช่ไหม คืออยู่ คืออยู่ โอเคครับ หลังจากนั้นผมก็สิมาไล่กาว แต่บ่ทันได้ไล่หมดนะครับ ติดเป็นจุดไว้ก่อน เพราะว่าสิวางไฟเดี๋ยวมันสิหลุด นะครับ เราก็ติดไปทีละจุดก่อน อันนี้ผมสิใช้ เบกกิ้งโซดาผสมน้ำฉีดนะครับ เพื่อให้กาวแห้งทันที บ่ให้กาวมันไหลนะครับ ค่อยๆติดไปทีละจุดครับ อันนี้เป็นหลอดไฟ อันนี้เป็น LED ที่ผมใช้สิเป็น LED 3 วัตต์นะครับ 3.2 โวลต์ 3 วัตต์ สำหรับตัวนี้ผมก็สิใส่เลนเพิ่มนะครับ เป็นเลน 90 องศา ถ้าเกิดบ่ใส่เลนไฟมันสิบ่ค่อยพุ่งปานใด ผมก็เลยใส่เลนเพิ่มเข้าไปให้ไฟมันพุ่งออกมาเพื่อ มันสิกินกันไป มันสิบ่เห็นเป็นจุด หลอดไฟนะครับ ครับผม อันนี้ก็ลองทดสอบไฟเบิ่งนะครับ วางไฟนี่บ่แม่นวาง เฮาสิวางใกล้กับแผ่นอะคริลิกบ่ได้นะครับ มันสิเห็นเป็นหลอด เราต้องวางห่างๆ หาระยะที่ไฟมันเบลอครับ เราเอิ้นเบลอนะ ไฟระยะที่ไฟมันเบลอพอดี เนี่ยครับ ผมวางระยะห่างประมาณนี้ มันสิไฟออกมา มันสิสมูท มันสิเป็นเส้น มันสิบ่เห็นเป็นหลอด เนี่ยครับ ก็สิได้ประมาณนี้ สำหรับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวที่ผมสิใส่เข้าไปนะครับ มันสิเป็นไฟสเต็ปวิ่ง 4 ชุด สิไหลต่อกันไป 4 ชุด เนี่ยครับ เดี๋ยวผมสิลองเปิดให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็น daylight เนาะ อันนี้เนี่ยครับ ไฟเลี้ยวจะเป็น 4 ชุด 1 2 3 4 เห็นไหมครับ มันไหลต่อกันไป ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ไฟเลี้ยวมัน smooth กว่านี้ เราก็เฮ็ดให้มันไหลจาก 8 ชุด แล้วก็เฮ็ดให้ระยะไฟมันสั้นลงให้มัน smooth กว่าเก่า เอาง่ายๆคือจั่งคันภาพบ่ละเอียด เราก็เฮ็ดเพิ่มพิกเซล ภาพมันสิละเอียดขึ้นนี่ครับ ความคล้ายๆกัน หลักการ <laughs> อันนี้ก็ทางหลังเส้นยาวๆก็เป็นแผ่นโล่ที่ผมเอามาแปะเพิ่ม เอ้ย บ่แม่นเพิ่มนี่ล่ะ ช่วยดูดความร้อนออกจากหลอดไฟนะครับ อันนี้ทำการต่อสายไฟ เก็บสายไฟให้มันเรียบร้อย อันนี้ผมก็จะฟอยล์ติดไว้นะครับ เพื่อ ก็บ่รู้ว่าติดเฮ็ดหยังคือกัน ก็เห็นฝรั่งเขาเฮ็ดก็เฮ็ดนำเขา <laughs> อลูมิเนียมฟอยล์มาแปะ ผมก็ โอ๊ย ก็บ่รู้ว่าเขาติดหยังครับ แต่ก็ติดคือเขาซื่อ นี่ครับ ทำความสะอาดทุกจุด พยายามเช็ดออกอย่าให้เหลือฝุ่นนะครับ บ่ซั้นฝุ่นมันสิไปตกอยู่ในโคม เวลาเราเปิดไฟมันสิเห็นเป็นฝุ่น มันสิเห็นฝุ่นชัดเลยล่ะ ถ้าเกิดฝุ่นเราทำความสะอาดบ่หมด ครับผม อันนี้ก็สิประกอบเข้ากัน สองชิ้นนี่สิประกอบขันน็อตใส่กันนะครับ สองชิ้นนี้ แล้วเราก็จั่งสิเอามาประกบใส่โคม แต่ว่าก็ทันได้ประกบแน่นครับ ผมสิก่อนที่สิประกบแน่นเลยน่ะ สิเอามาอบก่อนเทื่อหนึ่ง เพื่อให้กาวมันอ่อน เราก็จั่งสิบีบเข้าไปง่ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้กาวมันแห้งแล้ว กดเข้าไปมันสิกดเข้ายาก มันสิติดกันบ่สนิทนะครับ ทีนี้ผมสิอบไว้ประมาณ 5 นาทีพอครับ พอให้กาวมันอ่อนซื่อๆ ดากหม้อทับลงไป โอเคครับ หลังจากอบแล้วแล้ว ก็มาบีบประกบกันดีเรียบร้อยแล้วมาใส่ในรถ เป็นไดครับ คันหยีตาเบิ่งนี่ก็คือบ่รู้เดะเนาะว่าเป็นของก๊อป <laughs> ก็เนี่ยครับ สิมีสองระบบครับ ใน daylight สิเป็น daylight กับไฟเลี้ยว ผมรับเฮ็ดอยู่เด้อครับ ผู้ใดสนใจ ราคาสิอยู่คู่ละ 5,800 เป็นงานแต่งโคม คือเอาโคมมาให้ผมสิแต่งให้ แต่ก็ใช้เวลานะครับ บ่แม่นมื้อเดียวแล้ว เพราะว่าคือจั่งเห็นครับ ทุกชิ้นนี่ผมเฮ็ดขึ้นมาใหม่หมด อันนี้ที่มันกะพริบแบบนี้เพราะว่าเปิดไฟ เวลาเปิดไฟหน้า ไฟ daylight มันสิหรี่ลงมาครับ เวลาหรี่ไฟมันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่าเบิ่งด้วยตาเปล่าบ่เห็นครับ ถ้าเบิ่งในกล้องมันจั่งสิเห็นเป็นแบบนั้น อันนี้เป็นไฟเลี้ยว หรือว่าติดต่อผมทางเบอร์โทรก็ได้ครับ 0947676002 เฟซบุ๊กก็ชิษณุพงศ์ วรธำรงพัฒน์ครับผม เดี๋ยวผมสิทิ้งไว้ด้านล่าง จั่งใดก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเด้อ เดี๋ยวสิมีคลิป DIY แบบนี้ออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ